ช้างนี่ลิงนี่
สวัสดีครับชยพลครับ วันนี้ไปฉีดวัคซีนเข็ม2มาครับช่วงเช้า นะครับกลับถึงบ้านเที่ยงกว่าๆนะครับแล้วก็ วันนี้ ทางทีมงานติดต่อจารึกบอกว่าหมอเข้ามาเยี่ยมครับ ตอนนี้ออกจากจารึกมาแล้วครับหมอออกจากจารึกมาแล้วแล้วก็จะมาเยี่ยมชยพลครับจะมาหาเรา นะครับ พอดีผมก็กลับไปฉีดวัคซีนพอดีครับ ก็เลยมานั่งรอหมอ ครับให้กินยากินน้ำครับยังไม่ได้ออกไหนเลยครับ ปู่ เยี่ยมมาเฝ้า มาเยี่ยมครับเที่ยวหา มาครับ ลูกชายก็ ยืนกินหญ้าอยู่ที่หลักครับ เอาอีกไง
เอาแล้ว เอาใหญ่ไปไง
เอาไปให้ย่าเดี๋ยวให้ย่าเดิน ปู่ขี่จักรยานมาขายนี่ครับ ไม้สักกะเท้า เขาเรียกสักกะเท้าป่ะ เออ กินยากินน้ำรอ เดี๋ยวคงถึงครับหมอเดี๋ยวคงถึง นี่เที่ยงกว่าจะบ่ายโมงนะพวกนี้ ท้องเบลอเบลาตั้งแต่เช้าครับเนี่ย ไม่ยุบไม่ลง
อิ่ม
กินจัด นี่ครับคนตัดต้นกล้วยให้เมื่อวานครับคนตัดต้นกล้วย
อิ่มจัด
คนตัดต้นกล้วยให้ครับเมื่อวานผมแบกพี่ต้อมตัด ไปกันสองคน นะครับ อุดาก็เดินตะเวนทั้งวัน หาร่มอยู่ไม่ได้นะ เช้ามาไม่ยุบเลยอะ มาได้เช้าเช้านี้ โยนให้ต่อยังไม่ยุบเลยเรียก มาดิ หน้ามา เปื้อน เปื้อน เดี๋ยวเสื้อพ่อเปื้อน โห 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 เดี๋ยวเสื้อพ่อเปื้อน อย่าโดน อย่าโดน อย่าเสื้อพ่อเปื้อน พ่อมาถ่ายเฉยๆ ไม่ต้องหอม ไม่ต้องกอด <laughs> มีความงอน <laughs> กินขยะไม่เบาเลยครับ พื้นอะ เยอะ เยอะมาก <laughs> จะเล่นนะครับ แต่ผมก็อยู่ห่าง หน่อยนึงเพราะว่ามัน วันนี้ ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าครับกลับมายังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้า มันก็จะดู จะเปื้อนมากครับ เดี๋ยวจะซักไม่ไหวไม่หวัด พออยู่ไกลเขาจะดมเขาจะกอดทันทีเลยครับ <laughs> ให้อยู่ติดนี่ดมนี่กอดเลย เปื้อนเลยครับงับหัวเข่าอะไรเงี้ย ทำแบบเนี้ย ก็สบายไปครับเรื่องวัคซีนตอนนี้ ได้ใบรับรองจากหมอเรียบร้อยแล้วครับหมอพร้อมเรียบร้อยแล้ว ใบการันตีหรือว่าใบรับรองที่ว่าฉีดวัคซีนครบ2 เข็มครับ ก็ทีนี้ก็เหลือแต่การระวังป้องกันตัวส่วนบุคคลแล้วครับ เพราะว่า จากสถานพยาบาลจากหมอจากโรงพยาบาลเขาจัดการส่วนแรกให้เราแหละ ก็เหมือนที่เราระวังตัวกันไว้ครับ เนาะ ระวังตัวกันไว้ครับต่อไปก็ เอาวัคซีนครบ นะครับ ก็ได้เที่ยวหากันแล้วครับว่าได้เจอกัน <laughs> ช่วงนี้ก็ยังต้องระวังแล้วก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันต่อไปครับ ก็เดี๋ยวเรารอหมอสักพักครับ เดี๋ยวคงจะถึง อ๋อ ตอนนี้มาก่อนแล้วครับ คันหนึ่ง รถเจ้าของครับ แล้วก็เดี๋ยวรอหมอสักพักก็คงมาครับ
เล็กๆ ไม่มีนะ อันนี้ก็ยาว
นั่นแหละ อันที่เห็นนั่นน่ะ นั่นแหละ
อุ้ย เฮ้ย
โซ่มาเร็ว มาเร็ว ดีๆ ทำดีๆ ทำดีๆ ดีๆ โซ่เร็ว โซ่ โซ่เร็ว เก็บโซ่เร็ว เก็บโซ่ดิ นี่โซ่อยู่นี่ เห็นไหม เก็บโซ่ก่อน โซ่นี่
ปู เฮ้ยปู โอ้โห ปัญญา
โซ่เร็ว นี่มา
ปูที่แบบ
มานี่ มานี่ โซ่เร็ว โซ่ดีๆ
ที่ร้านสัก
ดีๆ ดีๆ
ตะขอ ใช้ตะขอ ใช้ตะขอ
ไปส่งใช่ไหมล่ะ
โซ่เร็ว โซ่ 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 โซ่เร็ว โซ่เร็ว โซ่ ดี
เขาก็เลยให้ส่งไง เขาถึงให้บอก เออ เองไปส่งแก เขาไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนี้ไง ไอ้สาขานครสวรรค์อ่ะ
โซ่ โซ่
โอ้โห แต่มันคงเละแล้วล่ะ มันทำกะทิทุเรียนกินอะไรไปเถอะ
ดี
เพราะว่ามันต้องกินได้ตั้งแต่เมื่อวาน
มีการบ่นเรื่องสง